โอเคนะครับก็ กำลังมานะครับรถธรรมดา21กรุงเทพตะพานหินนะครับ ส่วนราง2ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นรถด่วนดำ632บึงพระแม่น้ำนะครับ ไปจอดทิ้งที่วังกามามุนาหอไกลนนทขบและไปที่สุดที่สถานีรถไฟตะพานหิน
ผอมติด
โอเค กำลังมานะครับ211กรุงเทพตะพานหิน
เมื่อก่อนยังล่ำกว่านี้
เพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวมาถ่ายทัน
ที่ช่วงหลังนี้พี่กินกาแฟดำมากจัดเลย กาแฟดำปะ
ไปจอดแค่5สถานีเท่านั้นครับวังกาบามูน่าหอไกลนนทขบไปที่สุดที่ตะพานหิน
พี่กินกาแฟดำแล้ว
โอเค
ข้าวนี่แทบจะไม่แตะ
ไปมือฮะ โอเคเปิดวีมาแต่ไกลเลยนะครับ
มีกระเป๋าอะไรมาด้วยปะนะ
ไปมือนะฮะขออ่านที่ถ่ายก่อน โอเคมาแล้วครับ211กรุงเทพตะพานหิน หามุมถ่ายไม่เจอซะละ ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค นี่นะฮะ รถธรรมดา211มาเจอกระโดดดำ632บึงพระแม่น้ำ โอเคมาแล้วครับ211กรุงเทพตะพานหิน เขาคุยกันนะครับเราอย่าไปสนใจเอาสตอมทางขบวนครับ หมายเลขอะไรครับเนี่ย เอาสตอม4203เอาสตอม4203นะครับทางขบวนมา
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่ฟังแสงลงสถานี
ไม่รู้ล่าช้ากี่นาทีแล้วเดี๋ยวบอกนะครับ
ขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำ
กรุงเทพตะพานหินครับ
ต้องเป็นค่ะ
วันนี้ก็จะเดินลงกันเยอะหน่อยนะครับ
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่211
นี่นะครับคนเดินทางกันเยอะเลย เอ้ยลงกันเยอะนะครับไม่ใช่ทางเยอะลงกันเยอะเลยนะครับ
ที่จัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ท่านผู้โดยสารที่อยู่โดยสารรถธรรมดาขบวน211โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดหาที่นั่งบนขบวน
นี่นะครับผู้คน
เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกาบาโมนาหอไกรนนตะขบและสถานีเทศบาลชุมแสงค่ะ
ไปจอดทิ้งที่วังกาบามุนาหอไกลนนทขบและไปที่สุดที่สถานีรถไฟตะพานหินครับ ช็อตเด่นๆมากมายให้เห็นอยู่เสมอ นี่นะครับ โดดน้ำก็ออกนะครับ นี่ครับด่วนดำ632บึงพระแม่น้ำ อย่าเพิ่งข้ามนะครับ ก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ โอเค211นะครับล่าช้ามา13นาที ต้นทางรอตอนเที่ยง55นาทีครับ 12:55 นาที ผมบอกแล้วนะครับนะหลายคนชอบถามไม่เป็นไรผมตอบให้ครับผมไม่ถือเนาะ โอเค109ยังมาไม่ถึงเลยนะครับตอนนี้ เพิ่งออกจากหนองโพนะครับฮะ โอเค หัวใจที่ทางขบวนนะครับเป็นอัลสตอมเหมือนกันแต่ผมไม่เห็นเลขนะครับแต่รู้แค่เสียงเนาะฮะ โอเค ตู้สุดท้ายครับ ไปอย่างสวยงาม